คือจะมาโชว์โง่นะครับ ก็คือจะมาแจกนะครับใครที่
เอออยู่ในตำนาน
เห็นผมเล่นก็คือจะโชคดีนะครับ พอดีพวกผมมาแจกอะครับดูดีครับว่าจะโดนเขาตบยับก็โดนนั่นแหละ มาแจกนี่ไม่โดนตบยับนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปแจกกันเลยดีกว่า
จะตบบอลให้ดู
Let's go
วันนี้
<coughs>
เป็นอะไรวะ
จุก จุก
120
อย่าเคาะอย่าเคาะ นะเอาปากไปไกลๆไมค์ดีกว่าจังได้ดังๆ
ปะทูรอแล้ว
ตา
I trained myself for this on Bermuda.
มาจะบวกอย่างเดียวเลยพร้อมชน มาไหนๆก็มาแจกทั้งทีคือต้องแจกให้ยับไปเลย
ไปหัว
เฮ้ยทำไมไอ้นี่แต่งตัวเท่เลยวะโอ้โห กราบตีนเลยครับกราบตีนเลย ขอคารวะห้องเต้เลย
แสดงว่ามันก็หาขึ้นเชียวบ่
เดี๋ยวกูพามึงตกวันนี้แหละ
First blood.
เอาเด้เอาเด้มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้
ตัวแดงเดี๋ยวล่าง
นี่เด้ ยาก็เบิดว่ะ
มันก็เบิด
แล้ว
เหมือนมันมาจะมาหากูเลย
อยากเข้าไปแล้ว
โอ้โหประธานว่ะตอนนี้
Double
โอ้ยโอ้ย
กูสาเปิดให้ตัวนึงพวกมึงไม่เอาเลยอะ
kill.
มาดิเดี๋ยว
โอ้โหเก่งเลย
มากูจะซ้อมเล่นดีๆเลยทีเนี่ย
วันนี้
ต่อให้ยับสักพันรอบกูก็จะเล่นจบ มาดิ
มันร้อนมันจะ
เฮ้ยอยากไปวอลแคนว่ะไปบอก อ๋อไปให้เขาตบยับไปเลย ไหนๆเราก็เล่นกากทีเราก็เล่นกากไปเลยดิ
372ดาวแบกว่ะแกน
แจกกันไหนวะ
ดีมาไหวแบกว่ะ แต่ตาแบก
ก็เลยวะ
เฮ้ยไอวอลก็บ่มีว่ะบันไลละ
Skill cooldown อยู่
เอ้า
โอ้ยิง วะ
ผู้เด็กมาซะโอ้โห
ช่วยด้วย
มูก็เฮ็ดยังวะ
Double kill.
นอนอยู่เกาะตัวกันเลย4 คน มูซ้อนอย่างเดียว
Triple kill.
โหเล่นอีแก๊ปด้วยว่ะจะเป็นจ่าดับหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้โหเก่งใจ
เอาดิเอาดิ เนี่ยนี่นี่นี่
โอ้ ตาย
ยับยับอะยับอะ ยับอะยับอะเฮ้ยโอ้โหโหดว่ะ
ไป
โอ้ยเจรุมอะ กำลังชมเลยโอ้โหไม่น่าเลย
เอ้าพี่ปทุมออกเลย เออพี่หนู ไปฉีดน้ำฝนมาละ
Need equipment.
เคยไปเหรอ ตื่นเต้นยังเลย ตื่นเต้นยังเลยครับ
เรา
ไป
ยิงอะไรกันยิงนกเหรอ
ไปเที่ยว
ยิงลมเหรอ
ก็ยังว่ายิงลมคม
มันก็ไม่มีอะไร
ยิงลมเหรอพี่ยิงลมเหรอเนี่ยเอาทำไมไม่เปิดอ่ะเปิดดิ
ไม่รู้ปวดตอนอะ แต่แม่งร้อนร้อนแบบ
Skill cooldown อยู่
ไปเต้นไปเต้นพี่ไปเต้น
หลังลากเขา
รถแข่ง
Skill cooldown อยู่
รถพัน
เดี๋ยววะไม่เห็นมีเลย
แบบ รถเยอะมาก โอ้ย ใช่
โอ้บ่มีเลยอะคุณนะ
เอาเด็กแว้นเนาะ
เด็กแว้นอีกแล้ว
เอาวะ
เอาเลยวะเอาข้างหน้าเลยวะ
ของแท้ของแท้ ไป ไม่ได้โอ้โห
First blood.
เอ้า
Double kill.
ยิงได้ไงอ่ะซ้ายมาดิล่ะ
อึ้งอะไรอึ้งอะไรอีก เราช้าไง
เล่นต่อ
โทรศัพท์ เขาเร็วแล้วเราดีเลย์ไปของเขา2 วิ 3 วิอะ
หึ
คุยอะไรเนี่ย
Need equipment.
ตาสุดท้ายแล้วเนี่ ย
Need equipment.
ก็เล่นอันนี้แหละ
ตอนนี้เนี่ยจบแล้ว
เล่นอะไร
มันก็จบเนี่ยตอนนี้เราแบบจบยับเลย ชีวิตเขารู้ป่ะนะว่ากู stream ไหมรู้อยู่วะ
บ่รู้หรอก
Skill cooldown อยู่
เขารู้อยู่แล้วล่ะเสียงได้ยินหมดอะ บนนอกอะ มาดิวัยรุ่น
โอ้โหไม่อยาก
อู้ ไม่มาเลยอ่ะ
โอ้มึงมาโอ้โหบนนอกอะ
First blood.
มาดิวัยรุ่น
สวย
แสบหูอ่ะ
สองคนเต็มอ่ะ
หลังวะควรมันลอยหลังวะ ห้องอยู่เดี๋ยววะ
ได้บ่คนบ่ รู้ ฟังว่า
โอ้โหบนนอกอะ จบเลยชีวิต
ได้ได้
Double kill.
หมูคือบ่เป็นเหมือนบักเสียบังเลยวะ
เอา